เรามากดเงินโดยไม่ใช้บัตรของตู้กสิกรนะครับ เราใช้แอปกสิกรนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะ ตู้เดียวกัน อันนี้นะครับ เราเข้าไปที่แอปกสิกรเลยนะครับ หลังจากนั้นอันนี้นะครับ เมนูนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้นะครับคือเมนูกดถอนเงินนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราใส่รหัสของเราไปนะ เราจะถอนที่ ระบุจำนวนเงินที่เขามีแล้ว หรือว่าเราจะมาระบุตรงนี้นะครับ ผมร้อยเดียวนะครับ เรากดตรงนี้เลย หลังจากนั้นเราก็มายืนยันตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ สแกนนะครับ นี่นะครับที่สแกน คิว อาร์ Code เขียวๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปไว้สแกนที่ตู้นะครับตอนนี้เรามือถือไว้เลยนะครับ แล้วเรามาทำรายการที่ตู้นะครับตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็คือกดเงินไม่ใช้บัตรนะ เรากดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นมาถึงหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ มีของแบงก์อื่นด้วยนะ ถ้าเรากดตรงนี้เสียค่าธรรมเนียมนะ กรุงเทพ ไทยพาณิชย์ ออมสิน เกียรตินาคิน และแลนด์แอนด์เฮ้าส์นะ อันนี้เราเสียค่าธรรมเนียมนะ ตรงนี้ อันนี้บัตรเงินสดก็มีนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราทำที่แอปกสิกรนะคะ เราก็ต้องมากดที่ K Plus ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะ แอปกับตู้ตรงกันไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเอามือถือมาสแกนนะครับ เปิดสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าตู้เลยนะฮะ เห็นไหม คิว อาร์ Code เขาอยู่หน้าตู้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เสร็จขั้นตอนที่มือถือแล้วนะครับ หลังจากนั้นมากดยืนยันที่ตู้นะครับ แล้วก็รอรับเงินได้เลยนะครับ ถ้าเรากดแอปพลิเคชันแบงค์ไหน เรากดที่ตู้นั้นนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะ รับเงินได้เลย หนึ่งร้อย บาทนะครับ เสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ โหลดแอปพลิเคชันไว้ให้หลายแบงค์นะครับ แล้วก็โอนภายในกันก่อนนะครับ ไปกดให้ตรงตู้ของแอปพลิเคชันนั้นนะ เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ